สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานนะว่าสโมสรแมนยูเนี่ยได้ปลด eriktenhak ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนยูแล้วนะครับโดยทางสโมสรแมนยูนะครับได้ออกมาแถลงการอย่างชัดเจนเลยนะครับและก็มีข้อความซึ้งๆถึงเทนฮากไว้ด้วยนะครับว่า เรารู้สึกขอบคุณ eriktenhak สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเราและขอให้เขาโชคดีในอนาคตโดยทางสโมสรจะแต่งตั้งรุด ฟาน นิสเตลรอยให้เป็นผู้จัดการทีมขัดตาทัพชั่วคราวไปก่อนและก็จะได้รับการสนับสนุนจากทีมงานโค้ชปัจจุบันจนกว่าจะมีการว่าจ้างหัวหน้าโค้ชคนใหม่ที่เหมาะสมเข้ามาสู่สโมสรนะครับนั่นก็แสดงว่าในตอนนี้นะครับสโมสรแมนยูเนี่ยก็ทำการปลด eriktenhak แค่คนเดียวเท่านั้นส่วนโค้ชหรือสตาฟโค้ชคนอื่นก็ยังจะทำงานทำหน้าที่ช่วยรุดฟาน นิสเตลรอยไปก่อนนะครับโดยว่ากันว่าในนัดต่อไปที่แมนยูจะพบกับเชลซีแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับทางรุดฟาน นิสเตลรอยเนี่ยจะเป็นคนออกแบบวางแผนวางเทคนิคทุกอย่างแล้วก็จะพาแมนยูเนี่ยเผชิญกับ2ทีมนี้นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการรายงานเสริมเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเหล่าบริหารอย่างอินออสเนี่ยได้แจ้งกับ eriktenhak ว่าพวกเขาต้องการอยากจะร่วมงานกับเทนฮากต่อไปนะแต่ว่าเทนฮากต้องชนะบ้างไม่ใช่ว่าเสมอกับแพ้แบบนี้และถ้าเกิดว่าเขายังแพ้ในเกมที่พบกับเวสต์แฮมดูแน่นอนว่ากลุ่มทุนอินออสก็จะไม่สนับสนุน eriktenhak ต่อไปและจำเป็นจะต้องแยกทางกันในที่สุดซึ่งในเรื่องนี้เทนฮากก็ทราบดีตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับและเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากที่แมนยูแพ้กับเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์2-1นะครับเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางเทนฮากก็ได้รับแจ้งกับบอร์ดบริหารแมนยูทันทีนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องแยกทางกันและเทนฮากเองก็ทราบดีถึงเรื่องนี้นะครับสุดท้ายทั้งคู่นะครับก็แยกทางกันโดยแบบ โชคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ก็ต้องขอบคุณเทนฮากนะครับเพราะว่าเขาพาแมนยูเนี่ยคว้าแชมป์นะครับ2แชมป์เลยไม่ว่าจะเป็น FA ครับแล้วก็คาราบาวครับนะครับและก็ยังเป็นโค้ชที่ปั้น garnacho แล้วก็คอบบี้เมนูรวมถึงอามัดดีโลให้ขึ้นมาเป็นซุปตาในวันนี้ได้อีกนะครับทางเทนฮากเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของเทนฮากที่มีกับสโมสรแมนยูแล้วกันนะครับต่อจากนี้ไปก็ต้องมารอชมผลงานของรุด ฟาน นิสเตลรอยนะครับว่าจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไปได้ไกลมากน้อยเพียงใดนะครับอ่ะเกือบลืมไปเลยนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจาก Official ของสโมสรแมนยูแล้วก็สื่อ tier หนึ่งอย่างเดวิดออนสตีนฟาบริซิโอโรมาโนสกายสปอร์ตแล้วก็เดอะแอตแลนติกที่ออกมารายงานตรงกันเลยนะครับแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากอเล็กคุกผู้สื่อข่าวจากทอล์กสปอร์ตที่ออกมารายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับทางสโมสรแมนยูได้แสดงความสนใจในตัวเฮดโค้ชชาวเยอรมันอย่างยูเลียนนาเกลมันและดูเหมือนว่าทางสโมสรแมนยูเองเนี่ยก็จะลองเสี่ยงในการเข้าหาและก็พูดคุยกับยูเลียนนาเกลมันพร้อมทั้งอธิบายถึงโปรเจกต์หรือโครงสร้างของอินออสที่ได้วางไว้ที่สโมสรแมนยูโดยว่ากันว่าในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครทราบคำตอบว่ายูเลียนนาเกลมันจะสนใจโปรเจกต์ของจิมรัตคลิฟที่สโมสรแมนยูหรือเปล่าแต่ทว่ายูเลียนนาเกลมันเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากในเหล่าคณะบอร์ดบริหารสูงสุดของแมนยูที่อยากจะดึงยูเลียนนาเกลมันเข้ามาสู่สโมสรหลังจากที่เขาเคยสร้างผลงานกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคูปสื่อสเปนนะครับที่ออกมารายงานว่าบอร์ดบริหารแมนยูนะครับได้ติดต่อหาชาบี้เอร์นันเดสยอดโค้ชชาวสเปนอดีตกุนซือของบาร์เซโลนาแล้วนะครับในเวลานี้ซึ่งว่ากันว่าในตอนนี้โอมาเบอร์ดานะครับได้พูดคุยเบื้องต้นกับชาบี้เอร์นันเดสเรียบร้อยแล้วแต่ทางชาบี้เอร์นันเดสเนี่ยก็ยังไม่ได้ตอบตกลงแต่อย่างใดนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าชาบี้เอร์นันเดสนะครับเมียของเขาเนี่ยได้โพสต์รูปภาพในสตอรี่อินสตาแกรมซึ่งลูกชายของชาบี้เอร์นันเดสก็ได้สวมเสื้อแมนยูซะด้วยซึ่งมันจะเป็นเหมือนบอกใบ้เป็นนัยยะสำคัญหรือเปล่านะครับว่าชาบี้เอร์นันเดสจะมาคุมแมนยูซึ่งในส่วนนี้ก็ไม่รู้แต่สื่อเขาตีมาอย่างนี้นะครับว่าบอกใบ้เป็นนัยยะสำคัญนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมไว้ด้วยว่าหากชาบี้เอร์นันเดสได้เข้ามาคุมทีมแมนยูดีลแรกที่เขาจะดึงมาร่วมทีมเนี่ยก็อาจจะเป็นราฟินญากองกลางตัวรุกตัวเทพวัย 27 ปีของบาร์เซโลนาที่มีผลงานอันเฉิดฉายกับบาร์เซโลนาในช่วงนี้เพราะดูเหมือนว่าทางชาบี้เอร์นันเดสก็จะสนิทชิดเชื้อกับราฟินญาเป็นการส่วนตัวอีกด้วยนะครับและดูเหมือนว่าหากชาบี้เอร์นันเดสดึงราฟินญามาร่วมทีมกับแมนยูเนี่ยเขาจะไม่เซ็นสัญญาระยะยาวเขาจะเซ็นสัญญาระยะสั้นเป็นเวลา 3 ปีหรือไม่ก็ 1-2 ปีเนื่องจากว่าราฟินญาอายุก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วเพราะกลัวว่าราฟินญาฟอร์มจะไม่สม่ำเสมอนั่นเองอีกอย่างนะครับก็ดูเหมือนว่าทางสโมสรบาร์เซโลนาก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยราฟินญาออกจากทีมณเวลานี้ถ้าเกิดจะปล่อยเนี่ยทางบาร์ซ่าก็อาจจะปล่อยในราคาสูงซึ่งมีการประมาณการกันไว้ว่าราคาของราฟินญาอาจจะอยู่ที่ประมาณ80ล้านยูโรหรือไม่ก็อาจจะมากกว่า80ล้านยูโรถ้าเกิดสโมสรไหนที่สนใจราฟินญาจริงๆนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟิชเยสนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูอาจจะเตรียมข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยราคาประมาณ 50-58 ล้านปอนด์สำหรับการที่จะปิดดีลแฟรงกี้เดยองกองกลางของบาร์เซโลนาแต่ดูเหมือนว่าทางบาร์เซโลนาก็ไม่ต้องการที่จะขายแฟรงกี้เดยองออกจากทีมในช่วงเวลานี้แต่ถ้าได้รับข้อเสนอดีๆทางสโมสรบาร์เซโลนาอาจจะปล่อยแฟรงกี้เดยองออกจากทีมก็เป็นไปได้เนื่องจากบาร์เซโลนาเองก็เหมือนจะแบกไม่ไหวกับค่าเหนื่อยของแฟรงกี้เดยองซึ่งพวกเขาอาจจะปล่อยแฟรงกี้เดยองออกจากทีมถ้าได้ข้อเสนอดีๆแต่ถ้าเกิดไม่ได้ข้อเสนอดีๆทางสโมสรบาร์เซโลนาอาจจะเก็บแฟรงกี้เดยองใช้งานต่อไปจนกว่านักเตะจะหมดสัญญาซึ่งสัญญาของแฟรงกี้เดยองกับบาร์เซโลนาจะหมดลงในปี 2026 และดูเหมือนว่าในการขยายสัญญาหรือต่อสัญญาของนักเตะกับสโมสรเนี่ยจะยังไม่มีความคืบหน้าไปไหนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Sky Sport นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูได้จัดทำแผนฉุกเฉินในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและได้พยายามพิจารณารายชื่อผู้จัดการทีมประมาณ 5 คนโดยการดำรงตำแหน่งชั่วคราวของลุสเตลอยจะทำให้บอร์ดบริหารแมนยูมีเวลาในการพิจารณาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาสู่สโมสรโดยช่วงเวลาที่ลุดฟานิเดลอยคุมทีมขัดตาทัพไปเนี่ยทางบอร์ดบริหารแมนยูจะดำเนินการตามกระบวนการอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะไทม์นะครับที่ออกมาแฉวีรกรรมของเทนฮากนะครับว่า อำนาจบทบาทหน้าที่ของเทนฮากเนี่ยได้หมดลงแล้วในช่วงซีซั่นที่แล้วเนื่องจากว่าเทนฮากพาแมนยูจบอันดับ 8 ถึงแม้เขาจะพาแมนยูคว้า FA คัพก็ตามและก็ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยทาง อินออสของเซอร์จิม แรตคลิฟก็ได้มีการพบปะผู้คุยกับผู้จัดการทีมคนอื่นที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนเทนฮากแต่ทว่าในช่วงเวลานั้นนะครับทางบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยก็เสี่ยงข้างมากนะที่จะให้เทนฮากคุมทีมต่อไปสุดท้ายแล้วทางแมนยูเองก็จำเป็นจะต้องต่อสัญญาเทนฮากออกไปนั่นเองและดูเหมือนว่าในการที่เทนฮากพาแมนยูจบอันดับ 8 เนี่ยมันทำให้นักเตะบางส่วนนะครับในห้องแต่งตัวเนี่ยไม่พอใจเทนฮากและก็ไม่ค่อยจะฟังเทนฮากไม่ทำตามเทนฮากเป็น feel เดียวกันเลยนะครับกับน้าโอเลโกนาโซชาในช่วงนั้นนั่นแหละซึ่งจะสังเกตเห็นได้ชัดว่าเทนฮากมักจะใช้ผู้เล่นที่เขาเองชื่นชอบเป็นการส่วนตัวมากกว่าจะใช้ผู้เล่นที่ถนัดตำแหน่งนั้นๆนะครับอันนี้เขาเข้ารายงานมาอย่างนี้นะเดอะไทม์นะครับก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะแต่ปลดแล้วก็ดีเหมือนกันเราก็ต้องรอดูสภาพต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนาะแบบอย่างเช่นกองหน้าธรรมชาติก็ให้เล่นธรรมชาติไปแบ็คขวาแบ็คซ้ายธรรมชาติก็ให้เล่นธรรมชาติไปไม่ใช่ว่าจับแบ็คซ้ายมาเล่นแบ็คขวาจับแบ็คขวาไปเป็นกองกลางจับกองกลางเป็นกองหน้าโอ้โหมั่วไปหมด <laughs> จับกองกลางมาเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็คอะไรมีโอ้ยลายบ้านหมดนะครับอ่ะดีแล้วล่ะที่แยกทางกันเนาะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเจมส์ดักเกอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าเดิมทีนะครับค่าชดเชยของเทนฮากหากแมนยูแยกทางกับเขาเนี่ยแมนยูจะต้องเสียค่าชดเชยประมาณ17ล้านปอนด์แต่ว่าเทนฮากไม่สามารถพาแมนยูไปลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ค่าชดเชยที่แมนยูจะเสียให้เทนฮากจะลดลงมาเหลือประมาณ 13.5 ล้านปอนด์เองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข้อความซึ้งๆจากกัปตันทีมอย่าง bruno เฟรนเดสที่ได้กล่าวข้อความซึ้งๆถึงเทนฮากว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างเจ้านายผมขอขอบคุณสำหรับความไว้วางใจและช่วงเวลาที่เราได้แบ่งปันร่วมกันผมขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคตแม้จะรู้ว่าช่วงสุดท้ายไม่ค่อยดีนักสำหรับพวกเราทุกคนผมหวังว่าหลังจากนี้เหล่าแฟนบอลจะสามารถเก็บสิ่งดีๆที่ผู้จัดการทีมรายนี้ทำเพื่อสโมสรของเราและพวกเราจะจดจำคุณไปตลอดกาล bruno เฟรนเดสกล่าวถึงเทนฮากนะครับเอาจริงๆนะผมมีความรู้สึกลึกๆในใจนะครับว่า bruno เฟรนเดสเนี่ยเหมือนจะเก็บกดและก็อัดอั้นมานานตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วล่ะเกี่ยวกับเทนฮากแต่พี่แกจะไม่พูดนะครับไม่ค่อยจะพูดมากถ้าเกิดพูดมากนี่เหมือนจะโดนจับดองไว้ยาวนะมันจะเป็นกรณีเหมือนโรนัลโด้นะที่ตอนนั้นนะครับโรนัลโด้โดนเทนฮากจับยาวเป็นผู้เล่นตัวสำรองไปเลยแล้วก็มีปัญหาแตกหักกันนะครับ อ่ะก็แยกทางกันดีก็เก็บไว้แต่สิ่งดีๆนะครับส่วนอันที่ไม่ดีก็มันก็เป็นเรื่องของอดีตไปนะครับเราเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยเทนฮากก็เคยทำดีกับสโมสรของพวกเราอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากซามูเอล ละเคิร์นนะครับที่ต่อมารายงานว่าโอเลโกนาโซชาอยู่ในลิสต์รายชื่อที่บอร์ดบริหารแมนยูให้การพิจารณาที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดในอนาคตซึ่งว่ากันว่าทางด้านโอเลโกนาโซชาก็พร้อมที่จะตอบตกลงหากเขาได้รับโอกาสกลับมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดลิเมลนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูนะครับกำลังแสดงความสนใจพิจารณา4คน4ตัวเลือกที่จะให้มาเป็นผู้จัดการทีมแทนที่เทนฮากในอนาคต โดยคนที่1นะครับก็จะเป็นชาบี้เอร์นันเดสคนที่2โทมัสแฟรงค์คนที่3รูเบนอาโมริมและคนที่4นะครับก็จะเป็นเอดินเทซิสซึ่งว่ากันว่านะครับ บอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยก็จะพิจารณาจากการที่รุดฟาเดตลอยจะคุมทีมได้ยาวนานแค่ไหนและผลงานของรุดเนี่ยจะดีมากเพียงใดจะสม่ำเสมอหรือเปล่าถ้าเกิดว่ารุดคุมไม่ไหวนะครับก็อาจจะมีการแต่งตั้งเข้ามาคุมทีมทันทีซึ่งว่ากันว่านะครับ คนที่จะเข้ามาคุมในช่วงกลางซีซั่นทันทีเนี่ยถ้าแมนยูจะแต่งเข้ามานะก็อาจจะเป็นชาบี้เอร์นันเดสแล้วก็เอดินเทซิสเพราะว่าทั้งสองคนนี้นะครับเป็นเฮดโค้ชที่ว่างงานอยู่แมนยูเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเสียค่าฉีกสัญญาเลยแต่ถ้าเกิดว่าจะแต่งตั้งโทมัสแฟรงค์หรือรูเบนอาบูริมเข้ามาทางสโมสรแมนยูเนี่ยก็อาจจะต้องเสียค่าฉีกสัญญาให้พวกเขาทั้งสองคนที่จะดึงเข้ามาซึ่งในการเสียค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าสิ้นเปลืองงบประมาณของสโมสรไปอีกเพราะว่าก่อนหน้านี้แมนยูเองก็จำเป็นจะต้องเสียค่าชดเชยกับเทนฮากด้วยและถ้าเกิดว่าจะมาเสียค่าฉีกสัญญาอีกเนี่ยงบประมาณในส่วนนี้ก็จะบานปลายไปกันใหญ่นะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ